สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงไตปลาค่ะ แกงไตปลาที่อร่อยแบบมากๆเลย วันนี้เราลงใต้กันค่ะ ไปทำอาหารใต้กัน และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูกันค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้าง วันนี้ใช้เป็นเนื้อของปลาโอนะ ใช้อยู่ที่สองตัว แล้วก็ใช้เป็นไตปลา ใช้เป็นหน่อไม้ค่ะ หั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ หั่นแล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อไม่ให้ดำนะ แล้วก็ต่อด้วยถั่วฝักยาว หั่นท่อน แล้วก็มันฝรั่งค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งลูกค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ไตปลาเราจะนำมาต้มก่อน แล้วก็นำไปกรองต้มกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพื่อลดความคาวของไตปลาค่ะ ต้มมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะละลาย พอละลายเนี่ยเราจะต้องนำเขาไปกรองค่ะ และวันนี้ปริมาณก็ใช้อยู่ที่หนึ่งขวดเลย ซื้อมาหนึ่งขวดใส่หมดเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปมาดูในส่วนของเครื่องแกง สะดวกซื้อก็ซื้อสะดวกตำก็ตำ ถ้าตำเองเดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการตำไว้ให้ค่ะ ก็คือเครื่องแกงเผ็ดภาคใต้ค่ะ ต่อไปค่ะ ไตปลาเมื่อกี้แอดมินก็นำมากรองเรียบร้อย แล้วก็แยกใส่หม้อไว้แล้วก็ตั้งจนเดือดแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปใส่เครื่องแกงลงไป ถ้าซื้อก็ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หรือว่าหนึ่งขีดครึ่ง และตอนนี้ก็ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันไปกับน้ำไตปลานะคะ ระดับไฟที่ใช้นะจะให้ใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เราใส่มันฝรั่งลงไปก็คือมันฝรั่งจะสุกยากให้ใส่ลงไปก่อน ไตปลาจะมีรสที่เค็มมาก เราจะตัดความเค็มของไตปลาโดยการใส่น้ำมะขามเปียก หรือทางใต้จริงๆแล้วเขาจะใช้เป็นส้มแขกค่ะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะไม่เน้นเปรี้ยวนะคะ จะให้น้ำมะขามไปตัดเค็มของไตปลาค่ะ และต่อไปค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป แล้วต่อไปค่ะ ก็ใส่มะเขือเปราะลงไป แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว ตัดหวานเล็กน้อยด้วยการใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งแกงไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณห้านาที จากนั้นก็ใส่เนื้อของปลาโอลงไป บางคนอาจจะใส่เป็นปลาทู บางคนอาจจะใส่เป็นปลาซาบะได้หมดนะ ต่อไปค่ะ เติมความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ และเราก็จะตั้งน้ำแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาจะเข้าเครื่อง ก็คือประมาณสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงไตปลาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ